ตัวสูงขึ้นคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าส่งผลกระทบทั้งในส่วนของคนใช้รถใช้ถนนเองรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้านะคะอย่างราคาน้ำมันดีเซลที่ปรับตัวสูงขึ้นล่าสุดค่ะพ่อค้าขายผักกาดขาวที่เดินทางมาจากอำเภอเวียงแหงใกล้แนวชายแดนก็จะนำผักกาดขาวมาขายในตลาดเมืองใหม่กลางเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าโอ้โหรับภาระหนักเลยค่ะทั้งเรื่องของต้นทุนค่าน้ำมันค่าเช่าค่าแรงงานแถมบางวันขายไม่ได้ต้องนำผักกาดไปทิ้งค่ะ เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมทางด้านของคุณสมศักดิ์กอหลีอายุสามสิบแปดปีเป็นพ่อค้าขายผักกาดขาวนะคะเป็นชาวอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็บอกกับผู้สื่อข่าวเลยนะคะว่าราคาน้ำมันดีเซลที่เพิ่มสูงขึ้นถึงลิตรละสองบาทส่งผลกระทบอย่างหนักเลยค่ะทั้งเรื่องของต้นทุนขนส่งเดิมจะเติมน้ำมันไปกลับเนี่ย หนึ่งพัน บาทนะคะเมื่อก่อนแต่ว่าวันนี้ต้องเติม หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะเพราะว่าเส้นทางอำเภอเวียงแหงมาเมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นภูเขาต้องใช้เกียร์ต่ำแล้วก็รถบรรทุกหนักก็ต้องเปลืองน้ำมันด้วยนะคะ
ครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าอัตราสิ้นเปลืองพลังงานก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องลำเลียงขนส่งมาเป็นทางไกลซึ่งวันนี้ครับบรรทุกผักกาดขาวมาประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนำมาตัดใบทิ้งใส่ถุงขนาด สิบ กิโลกรัมแล้วก็จะเหลือประมาณ แปดร้อย กิโลกรัมคือได้ แปดสิบ ถุงขายถุงละ หกสิบ บาทค่าน้ำมัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าเช่าจอดรถขายวันละ สี่ร้อย บาทค่าไฟ ยี่สิบ บาทที่เสียบปลั๊กพัดลมและจะต้องจ้างคนงานตัดผักใส่ถุงค่าจ้างถุงละ สิบ บาททุกอย่างล้วนเป็นต้นทุนทั้งหมดนะครับหากวันไหนโชคดีก็ขายหมดก็ยังพอเหลือกำไรถ้าขายไม่หมดก็ต้องขนผักไปทิ้งส่วนราคาสินค้าเกษตรพืชผักราคาไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับค่าขนส่งและกลไกของตลาดรวมทั้งปริมาณความต้องการซึ่งช่วงนี้ต้องประคับประคองกำลังซื้อลดลงครับร้านค้าสถานประกอบการร้านอาหารโรงแรมส่วนใหญ่ก็ยังมีที่ยังปิดให้บริการอยู่นะครับทำให้ยอดขายลดลงบางวันก็ยังขายขาดทุนขายได้แค่กิโลกรัมละสี่บาทเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ส่งผลกระทบนะครับเรื่องของ